ป่อง แปลลูกออกมา แปลออกมาเลย เนื้อปล่อยให้ลูกเข้าไปยังไงอะนะ เข้าไปยังไงอะลูก
หายไปไหน
โอ้ย ซนซนจริงๆ
ที่นอนหนูอะเมษาเออ ฮะ
ซุปอะไรลูก
ผ้าก็ ฮะผ้าก็มี
แล้วดูออกจากกรงมายังไงเนี่ย
ไอ้นางแม่
หาทางออกจากกรงนี่นางแม่เปิดกรงให้ลูกกับลูกอะ
เปิดกรงให้ลูกออก
ปอง ปองเปิดกรงให้ลูกกับมึงอะ ดู โอ้โห จะว่ายังไงเนี่ย
หายอยู่เรื่อย
เออหายอยู่เรื่อยเลยเขาอะ หายเข้าไปอยู่ในกรงเอ้ยไม่ใช่อยู่ในกรงอยู่ใต้กรง เออ เออดูดูดูครับทุกคนดูนางทำ
ได้คนใหญ่
เออเดินเริ่มจะเดินแข็งแรงแล้ว ซนใหญ่ เมื่อวานเป็นสไปเดอร์แมวปีนกรง วันนี้เป็นหนูตุ่นเฮ้ยหนูตุ่นวะหนูตุ่น <laughs> หนูตุ่นเออมุดใต้กรง เออมุดเข้าไปยังไง ช่องมันก็ไม่ได้กว้างเลยอะเนี่ย เอามือแหย่เข้าไปยัง แหย่ลำบากเลย เข้าไปยังไงอะลูกเออ ออกมาจะออกยังไงเนี่ย ยกกรง ยกกรงออกกะลูกอะ เออ มึงแหละปองเปิดประตูกรงให้ลูก กลับเข้ากรง คุณนาย ให้อยู่ข้างในกรงให้อยู่บนผ้า มุดเข้าไปอยู่ในกรงเอ้ยอยู่ใต้กรง เออไปให้นมลูกกินได้แล้ว ป้อนนมตัวเองมั่ง
อยาก
เอออ่ะเดี๋ยวดูดูดูโอ้ย เริ่มจะซนจะดื้อ แอวอะไรเรา เราอ่ะ คุณนายปล่อยลูกเข้าอยู่ใต้กรงยังไงเรา เอ้ยแมวใครเป็นอย่างนี้บ้าง ข้างบนมีไม่นอนลงไปนอนข้างล่าง มีที่ไหนทำกันนะเมษา หันหน้ามาเลยลูก ไปนู่นแล้ว งอนละเอาหนูออกมาทำไมอะพ่อ ไม่ต้องอยู่กับลูกกับเราอะ ไม่ต้องมาเปิดประตูกรงให้ลูกเลย นี่ก็ชอบเปิดประตูกรงให้ลูก ชอบให้ลูกออกไปเดิน เดินแล้วไม่ใช่ว่าเดินอยู่ข้างนอกเดินอยู่ไอ้นี่เดินมุดเข้าไปใต้กรง ยังไง เมษา เมษาเอ้ย ซนเริ่มจะซน นะอีแม่ก็ คุณนายป๋อง เออเรานี่ แม่จ๋า เมษา เมษาหวัดดีคนดูก่อนลูก หวัดดีคนดูก่อนเร็ว โอ้ย แม่จ๋าไม่รู้หนูไม่รู้ หนูกำลังนอนอยู่พ่อหนูออกมาทำไม หนูไม่นอนใต้กรงเนาะ เออใครก็ทำกันนะลูกเขานอนกันในกรงนอนกันบนกรง หนูเล่นไปนอนใต้กรง
หนูนี่แหละ
<laughs> ดูเขาทำหน้าเขา เออ ดูก็ทำหน้าเขา ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ให้หนูเมษาด้วย สวัสดีค่ะ